เราก็มาต่อกันที่ธาตุดินนะครับและการนำไปใช้นะครับ ให้เรานึกสภาพของธาตุดินก่อน นะครับ ดินเนี่ยมันก็คือ เกิดการสะสม แล้วก็หลอมรวม เรานึกถึงธรรมชาติของดินนะครับ ดินมันก็จะโดนเหยียบย่ำใช่ไหมครับ จากคนอื่นๆ คนทั่วๆไป หรือใครก็ได้นะครับ แล้วในนั้นอ่ะ ในใต้ดินน่ะมันก็จะมีพวก ธาตุ ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง องค์ประกอบอื่นๆที่มันนำไปใช้แล้วมีราคาด้วยนะ เช่น พวกเพชรพลอย ทองอะไรพวกนี้นะครับ คือมันเกิดจากการสะสมหลายๆชั้น เนี่ยคือองค์ประกอบของมัน ดังนั้นมันต้องแยกก่อนนะครับ ดินเนี่ยจริงๆตอน บอกธาตุไฟผมก็ลืมไป คือมันต้องแยกเป็น ดาว กับช่องราศี ซึ่งมันจะคล้ายกันนะครับ คือเวลาเอาไปทายเอาไปใช้มันจะคล้ายกัน ให้เรานึกถึงสภาพดินก่อน ไม่ว่าจะเป็นดาว2หรือ5หรือจะเป็นช่องราศีนะครับ แต่ช่องราศีมันจะถูกแบ่งออกเป็นอีก3อย่างนะครับ ก็คือจะมี ต้นธาตุ นะครับ กลางธาตุ แล้วก็ ปลายธาตุ นะครับ เนี่ยมันถูกแยกออกเป็น3อย่าง แต่ถ้าเป็นดาวมันอย่างเดียว พอเมื่อกี้เราได้รู้ความหมายของมันแล้วในเรื่องของการ รวม การ เป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมนะ รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นการสะสมประสบการณ์ คือเวลาเราทายเราต้องเข้าใจว่าดินมันคือการสะสมนะ มันไม่ใช่ว่าฉาบฉวยมาแล้วไปเหมือนกับลม ลมมันคือผ่านมาแล้วก็ไปอะไรแบบนั้น แต่ถ้าดินนะมันคือ การสะสม ลองนึกภาพดู ถ้าดาวการเงินเป็นดาว2หรือดาว5ย้ำว่าดาวการเงินต้องเป็นดาว2หรือดาว5นะครับ อันนี้เป็นดาวการเงินเป็นธาตุดิน นั่นพอดาวการเงินเป็นธาตุดินโอกาสที่เขาจะมีการสะสมเนี่ย มันจะสูงแหละ หรือมันมีข้อแม้นะ หรือมันไปอยู่ในธาตุดิน อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ การที่ดาวเป็นธาตุดินน่ะมันจะเป็นสถานะของตัวมันเอง มันไปอยู่ในธาตุอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าดาวนั้นไม่ใช่ธาตุดิน เช่น เป็นธาตุอื่น แล้วไปอยู่ในธาตุดิน สถานะก็จะใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นธาตุอะไร นะครับ เราพูดถึงกรณีธาตุดินก่อน ถ้าในกรณีที่ดาวเป็นธาตุดินนะ เอาดาวก่อนนะ ดาวเป็นธาตุดิน การได้การเงินเป็นดาวธาตุดิน โอกาสที่เขาจะได้เงินเป็นก้อน เป็นก้อน หรือการสะสมเงินเป็นก้อน หรือแม้กระทั่งชอบทำพฤติกรรมในลักษณะประมาณว่า ฝากเงินออมทรัพย์ที่เป็นลักษณะแบบได้เป็นก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นโอกาสประมาณนั้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นดาวเป็นธาตุอื่นแล้วกัน นะครับ แล้วมันช่องราศีอ่ะเป็นราศีพฤษภก็ได้ เป็นราศีกันก็ได้หรือเป็นราศีมังกรก็ได้อันนี้จะเป็นการสะสมเหมือนกัน ซึ่งแต่ละธาตุก็น้ำหนักก็จะแตกต่างกันไปถ้าเป็นต้นธาตุเนี่ยโอ้โหสะสมรุนแรงนะครับคือเป็นคนงกกับเป็นง่ายๆนะมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในราศีมังกรไง ประมาณนั้น ต่อมาถ้าอยู่ในราศีพฤษภเหมือนกันราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีกลางธาตุความเสถียรภาพมันจะสูง คือไม่ได้สะสมเยอะเกินไปแต่สะสมเรื่อยๆแล้วเป็นประจำ แต่ต่างกันกับธาตุที่เป็นกรณีที่เป็นราศีกันนะ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ นะครับแต่ก็ยังสะสมเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไม่มากละเมื่อเทียบกับ การสะสมแบบกลางธาตุซึ่งอยู่ราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยเป็นกลางธาตุนะครับ แล้วมังกรเนี่ยเป็นต้นธาตุนะครับเวลาเราไล่เราก็ไล่เหมือนกับธาตุเลยนะครับต้นกลางปลายต้นกลางปลายไปเรื่อยๆนะครับไล่จากราศีเมษก็ได้ นะครับตรงนี้อันนี้เคยบอกไว้แล้วนะต้องลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุจบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุใหม่ นะครับพอเรานับไล่ไปเนี่ยลองนับจากเมษนะต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุต้นธาตุเห็นไหมครับ สองช่องนี้มันจะกลายเป็นต้นธาตุซึ่งมันก็จะเป็นราศีทวารไงที่บอกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในการที่เราจะใช้ในเรื่องของธาตุดินเนี่ยคือการสะสม คือประสบการณ์ คือการถูกกดดันคือการถูกบีบคั้นเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงข้อดีของมันคือประสบการณ์การสะสมแต่ถ้าเราพูดถึงข้อเสียมันเป็นความอดทนนะครับ คือเวลาเราจะทายที่มันเสียเหมือนว่าโอ๊ยมีความอดทนสูงนะอันนี้คือมันต้องเป็นกรรมะอยู่ในธาตุดินหรือดาวกรรมะตรงๆเลยเนี่ยซึ่งถ้ากรรมะจะเป็นดาวธาตุดินได้นั้นนะ เขาต้องอยู่ลัคนาตุลก่อนนะ พอลัคนาตุลดาวจันทร์นะเป็นดาวธาตุดินหรือเป็นลัคนามีนก็ได้นะครับลัคนามีนดาวการงานก็เป็นธาตุดินเพราะ ดาวการงานของ ราศีมีนเนี่ยมันเป็นดาว5นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือกรณีที่พูดเนี่ยคือพวกเนี้ยการทำงานอ่ะ การกระทำเนี่ยโดยพื้นฐานเลยจะมีความอดทนค่อนข้างจะสูงเพราะดาวการงานเนี่ยมันเป็นดาวธาตุดินเบื้องต้นแล้วนะคืออันนี้คือเบื้องต้น ส่วนมันจะไปอยู่ในธาตุไหนเนี่ย ก็ต้องไปหักล้างกันอีกทีหนึ่ง ในตำราของอาจารย์อรุณเขาไม่มีศัตรูธาตุเขาจะมีแต่ว่า เอาไปหลอมรวมกันหรือเอาไป เหมือนกับส่งเสริมจะได้ทั้งบวกและลบนะครับสมมติว่าดาวธาตุดินเนี่ย ดินก่อนนะ ดินไปอยู่ในดิน แบบนี้ ในกรณีที่ดาวธาตุดินไปอยู่ในธาตุดิน เช่นดาวการงาน สมมติดาวการงานเป็นดาวจันทร์อย่างเงี้ยครับไปอยู่ในธาตุดิน จะเป็นดินพฤษภก็ได้ จะเป็นดินกันก็ได้จะเป็นดินมังกรก็ได้สถานะดินที่เคยมีอยู่มันจะสะสมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วดินเนี่ยมันหมายถึงความรอบคอบด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการใช้เวลาไง คือระยะเวลานะเป็นตัวบอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเกิดว่าดาวการงานน่ะเราเป็นดาวธาตุดิน แต่ว่าตัวเราเป็นธาตุลมมันจะขัดแย้งกันนิดนึงคือมันเหมือนว่าเป็นคนที่ต้องการความเร็ว แต่ว่าเวลาทำงานนะมันกลับมันไม่ได้เร็วอย่างที่คิดมันต้องไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธาตุของมันไง คือดาวการงานดันเป็นธาตุดินอย่างเงี้ย นะครับแต่ตัวเองเนี่ยอยู่ในลัคนาธาตุลมอย่างเงี้ยหรือดาวตัวเองเป็นดาวธาตุลมตรงๆเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเป็นอาการเดียวกันนะครับก็เหมือนกันอะถ้าเมื่อกี้ผมกำลังพูดถึงยกตัวอย่างของราศีตุลนะลัคนาราศีตุลนะ ลัคนาเขาเนี่ยอยู่ตุลนะ คือเขาอยู่ธาตุลมนะครับ เนี่ยเขาอยู่ลมต้นธาตุด้วยนะ แต่ทีนี้ มันขัดแย้งไงมันดูย้อนแย้งกับการงานเพราะการงานน่ะมันดันเป็นดาวธาตุดินซึ่งการประสบความสำเร็จของเขาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะค่อน แบบเร็วได้อะมันจะต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้มันเหมือนเป็น เวรกรรมบังคับอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้คือมันเป็นคล้ายๆอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ มันเขียนไว้เลย ว่ามันเป็นดาวธาตุดินคือมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนมันจะไปอยู่ภพอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้ามันไปอยู่ในภพที่ดีโอกาสประสบความสำเร็จมันก็สูงเข้าไปอีกเพราะว่าตรงนี้เวลาจะทายเราต้องเลือกภพเป็นตัวตั้งต้นในการทายบอกเหตุนะแต่ตัวธาตุนะมันเป็นเหมือนกับ ส่วนร่วมนะครับมันเหมือนเป็นตัวพฤติกรรมส่วนร่วม เราลองนึกภาพดูถ้าดาวการเงินเป็นดาวธาตุดินเวลาใช้เงินมันก็ต้องใช้เป็นก้อนได้มาก็ได้เป็นก้อนเหมือนกัน นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น หรือการใช้เงินใช้ก็ต้องแบบคิดนิดนึงเพราะดาวธาตุดินนะมันเป็นดาวที่ต้องสะสมไง พอพูดถึงการสะสมมันก็มีระยะเวลาเข้าไปเกี่ยวข้องฉะนั้นเวลาการใช้เงินของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้ คือคิดก่อนนะครับมีโอกาสในการคิด มากกว่าธาตุอื่นๆเพราะมันใช้เวลาไง นะประมาณนั้นมันต้องดูให้ดีก่อนว่ามันดูดีไหมมันโอเคหรือยังธาตุดินนะมันจะเป็นแบบคุ้นคิดนะครับผม เหมือนคิด ย้ำคิด ย้ำทำคล้ายๆอย่างนั้นคืออาการคล้ายๆแบบนั้นเลยคือธาตุดินถึงมี ความหนักแน่นนะครับความหนักแน่นก็ดีนะถ้าดาวความรักเป็นดาวธาตุดินเหมือนกัน ความหนักแน่นจะดี คือมันจะยึดมั่นอยู่ในอุดมการณ์ของมันสักอย่างหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือธาตุดินมันจะสามารถเกิดเป็นทิฏฐิได้คือมันจะต่างจากธาตุไฟตรงที่ธาตุไฟเนี่ย เราต้องเป็นต้น เป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ย มันเป็นอุดมการณ์ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้แต่มันเป็นเหมือนกับว่าต้องยึดมั่นในหลักการตรงเนี้ย ของเขาไว้ก่อนเพราะมันคือความเหนียวแน่นและความแข็งแกร่งแล้วก็ ชอบการรวมมากกว่าแยก หมายถึงว่าสมมติเล่นสมมติว่ากรรมะเป็นธาตุอะไรก็ได้ไปอยู่ในธาตุดินอย่างเงี้ยคือการทำงานมันต้องมีการรวมครับผม รวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับคืออาจจะมีหลายๆอย่างรวมกันแต่จะไม่ได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้น หรือในกรณีเดียวกัน ลัคนาตุลก็ได้อะ แล้วกัมมะเป็นดาวดินอยู่แล้วนะดาวดินอยู่แล้วแต่ดันไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นกัมมะมรณะอย่างเงี้ย ลองเขียนดู นะครับเนี่ยลัคนาตุลใช่ไหมดาวจันทร์ไปอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะอยู่ในช่องที่8เป็นมรณะ แต่เราจะไปทายเขาเสียไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าดินมันไปเจอดิน มันเป็นความหนักแน่นแล้วดินที่อยู่ราศีพฤษภมันเป็นดินกลางธาตุเป็นดินที่มีเสถียรภาพสูงที่สำคัญคือดาวตำแหน่งตรงเนี้ยดาวจันทร์ที่อยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยมันเป็นมหาอุดนะครับหรือมันเป็นอุดนะครับ ซึ่งแล้วแต่คนจะเรียกมหาอุดก็ได้อุดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้บอกเฮ้ย ทายเสียเลยไม่ใช่เพราะมันเป็นข้อแยกย่อยอีกทีหนึ่งเพราะดาวจันทร์เองก็ไม่ได้อยู่ในช่องราศีที่เป็นศัตรูกับมันมันไปอยู่ในช่องราศีที่เป็นราศีดาวราศีพฤษภก็คือดาว6ดาวศุกร์เงี้ย ไม่ได้เป็นอะไรกับดาวจันทร์เลยนะครับคือเขาไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะมันก็อยู่ในบ้านที่มันอิสระต่อตัวมันเองอยู่แล้วนะที่สำคัญคือดันมีอำนาจมากสุดในบ้านหลังนั้นด้วยเพราะเป็นอุดไง ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะทายเสียไม่ได้ถ้ากรรมะมรณะแบบเนี้ยนะถ้าใครก็ตามทีที่แบบลัคนาตุลและกรรมะติดมรณะอย่างนี้เลยนะ ทายเสียไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นดินเจอดินคือมันมีความหนักแน่นเขาอาจจะทำ หลายๆอย่างในพื้นที่เดียวกันเอาลองดูภาพดูอันนี้เป็นที่ดินใช่ไหมเป็นพื้นดินอย่างเงี้ย แต่หลายๆอย่างอ่ะรวมกันอยู่ตรงเนี้ยบ้านหลังนึงอะทำหลายอย่างมากอะไรแบบเนี้ยคือเนี่ยแบบมรณะไงความหมายของมรณะมันมาก่อน มรณะก็คือ ไม่ซ้ำซากไม่จำเจ แต่ทำอยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละคือดินอย่างเงี้ยมันมีนะครับคนที่ทำงานอะทำอาชีพการงานอะ คือที่ดินตัวเองเนี่ยมีอยู่แหละแต่ไม่ได้ทำอย่างเดียวไงทำหลายๆอย่างจึงบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีหลายกรณีนะครับบางทีมันไม่จำเป็นต้องเสีย นะครับแต่ให้เรารู้ว่าธาตุดินเนี่ยคือธาตุที่เกี่ยวข้องกับการรวม นะครับ ไม่ได้แยกนะเป็นการรวมทุกอย่างไว้ตรงนั้นเป็นการแบกรับภาระ เพราะว่าเป็นธาตุที่จะต้องถูกกดไง เหมือนเท้ากดเหยียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเหมือนเป็นเดอะแบกของจริงตัวนี้นะครับคือดาวการงานลองไปดูนะดาวการงานใครเป็นดาวธาตุดินนะครับก็คือลัคนาตุล หรือ ลัคนามีน กับอีกกรณีหนึ่ง ดาวการงานไปอยู่ในธาตุดินอันเนี้ยคือจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ ชอบแบกภาระครับผมนะแบกทุกอย่างเอาไว้เพราะมันเป็นธาตุดินไงมันเป็นธาตุบังคับที่เราต้องแบกความรับผิดชอบนะครับคือธาตุดินเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะครับดังนั้นเวลาใช้กับภพอะไรก็ตามทีเราก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักธาตุดินก็หนักแน่นไง แบกครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบกครอบครัวทั้งหมดเลยเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าดาวธาตุดินเป็นดาวเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพื่อนที่สนิทชิดเชื้อแล้วก็แน่นแฟ้นหน่อยอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับเป็นแค่เบื้องต้นนะยังไม่นับรวมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับคือเอาธาตุไปแปลขยายความหมายในภพอีกทีนึง คือเอาธาตุไปแปลในภพอีกทีหนึ่งนับภพก่อนนะครับนับภพก่อน แล้วค่อยเอาธาตุไปขยายในภพอีกทีหนึ่งนะครับถ้าอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าดาวการงานมันเป็นธาตุดินใช่ไหมครับมันไปรวมอยู่ แต่ถ้าติดภพมรณะก็คือทำหลายอย่างแต่อยู่ในที่เดียวกันอย่างนี้เห็นไหมครับภพมรณะต้องมาก่อนทำหลายอย่างเห็นไหมมรณะอยู่ในที่เดียวกันอันนั้นคือธาตุดินนะเข้าไปใส่แล้วนะครับการทายก็คือเอาภพตั้งแล้วเอาธาตุเข้าไปประกอบแล้วเอาความเป็นศัตรู เป็นมิตรสมพลอะไรเงี้ยครับที่ดาวก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ